สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ช่องอีกครั้ง วันนี้เราจะพามาดูรายละเอียดของปืนไรเฟิล 2025 Rossi .022 LR ซึ่งเป็นปืนที่ยังคงมีชื่อเสียงอย่างมากในหมู่นักยิงปืน ด้วยความสมดุลระหว่างราคาที่จับต้องได้ ความน่าเชื่อถือและดีไซน์แบบดั้งเดิมเริ่มจากภายนอกปืนไรเฟิล Rossi .022 LR รุ่นปี 2025 ยังคงความเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความสวยงามที่ดึงดูดทั้งนักยิงมือใหม่และนักยิงที่มีประสบการณ์ ตัวปืนมาพร้อมกับพานท้ายไม้เนื้อแข็งที่ให้ความรู้สึกแบบคลาสสิก ในขณะที่บางรุ่นยังมีพานท้ายแบบโพลิเมอร์เพื่อเพิ่มความทนทานในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย งานประกอบและการเก็บรายละเอียดทำได้เรียบร้อย มีรูปทรงที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ทำให้รู้สึกสบายเมื่อยกขึ้นบ่า ตัวปืนมีน้ำหนักเบาพกพาสะดวกแต่ยังคงความแข็งแรงและมั่นคง เมื่อพูดถึงประสิทธิภาพ Rossi .022 LR ขึ้นชื่อมาโดยตลอดในเรื่องของความแม่นยำและความทนทาน รุ่นปี 2025 ก็ไม่แตกต่างปืนนี้ใช้กระสุน 0.22 LR ซึ่งหาซื้อง่ายราคาประหยัดและมีแรงถีบต่ำให้ความแม่นยำสูงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการซ้อมยิง ยิงเล่นหรือแม้แต่ล่าสัตว์ขนาดเล็กระบบการทำงานของปืนมีความลื่นไหล ไม่ว่าจะเป็นรุ่นลูกเลื่อนกึ่งอัตโนมัติ หรือแบบยิงทีละนัดก็ยังคงความเสถียรและน่าเชื่อถือ สามารถทำกลุ่มกระสุนได้แน่นในระยะปานกลาง จึงเป็นตัวเลือกที่เหมาะทั้งกับมือใหม่ที่ต้องการฝึกฝนทักษะ และนักยิงมือเก่าที่มองหาปืนไรเฟิลริมไฟที่ไว้ใจได้ จุดเด่นอีกอย่างคือใช้งานง่ายควบคุมไม่ซับซ้อนและไม่ต้องการการบำรุงรักษามากทำให้แม้แต่มือใหม่ก็สามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ มาถึงจุดขายหลักของปืน Rossi .022 LR รุ่นปี 2025 คือความหลากหลายและเข้าถึงได้ง่าย ราคาซื้อไม่แพงและกระสุนก็ยังคงถูกที่สุดรุ่นหนึ่งในท้องตลาด น้ำหนักเบาและกระทัดรัดจึงเป็นปืนที่เหมาะกับผู้เริ่มต้น แต่ก็ยังแข็งแรงและแม่นยำพอสำหรับนักล่าและนักแม่นปืนที่มีประสบการณ์ Rossi ยังได้เพิ่มการปรับปรุงใหม่ในรุ่นปี 2025 เช่นไกปืนที่ตอบสนองดีขึ้นลำกล้องที่ออกแบบใหม่เพื่อความแม่นยำสูงขึ้น และบางรุ่นที่พร้อมรองรับอุปกรณ์เสริม เช่นกล้องเล็งหรือ red dot อีกทั้งยังมีความทนทานสูงใช้งานได้ยาวนานหลายปีโดยไม่ต้องดูแลมากนัก ด้านราคาปืนไรเฟิล Rossi .022 LR รุ่นปี 2025 ถือว่าประหยัดที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาด โดยมีราคาหลักไม่กี่ร้อยดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับประสิทธิภาพและอายุการใช้งาน สรุปได้ว่าปืน Rossi .022 LR รุ่นปี 2025 ยังคงเป็นตัวเลือกที่เหนือกาลเวลา ผสมผสานรูปลักษณ์คลาสสิกประสิทธิภาพที่น่าเชื่อถือและราคาที่จับต้องได้อย่างลงตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ที่กำลังหาปืนไรเฟิลกระบอกแรก นักล่าที่ต้องการปืนคู่ใจในการล่าสัตว์ขนาดเล็ก หรือคนที่แค่ชอบการยิงเล่นที่สนามโดยไม่ต้องเปลืองงบ ปืนรุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกด้านและพิสูจน์แล้วว่าทำไมถึงยังคงเป็นที่นิยมปีแล้วปีเล่า